กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า พบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย วันนี้ปามาตี้สุสานป่าจ๊าประจ๋ำหมู่บ้านหาดปูด้ายของเฮา วันนี้มีก๋านทำบุญตานศาลาป่าจ๊านี่เจ้า หลังใหม่หลังงาม นี่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง พบกั๋นวันนี้วันตี้ 4 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะเจ้า ฤกษ์งามยามดีวันนี้ เฮาได้มีก๋านทำบุญตานศาลาป่าจ๊า อันนี้ก็เป๋นครัวกิ๋นครัวตาน มีตุ๊เจ้ามาทำพิธีแหมบึด ขวายบึด 9 โมงก็จะมีตุ๊เจ้า มีพระสงฆ์ประมาณเก้ารูปมาทำพิธี ทำพิธีตานศาลาเจ้า ป่าจ๊าบ้านหาดปูด้ายของเฮา อันนี้ก็จะเป๋นคนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาทำบุญใส่บาตรเจ้า เจ้า อากาศบางตี้ก็เริ่มหนาวแล้วเจ้า ต๋อนนี้แดดอุ่นๆ มาละ ต๋อนเจ๊าหนาวหนาว 15 องศาเจ้า แหมบึดก็จะมีคนผู้ใจ๋บุญมาเลี้ยงโรงทานหลายอย่างนะเจ้า เจ้า คนนักคนหลายเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้ไลฟ์สดเจ้า อันนี้ลงยูทูบเลย ลงยูทูบเบอร์ช่องแสงเดือนบ้านหาดนะเจ้า บ่ได้ถ่ายไลฟ์สด นี่เจ้า นี่เจ้า คนเฒ่าคนแก่ ป้อแม่ปี้น้องบ้านหาดปูด้ายของเฮา มาทำบุญนะ มาฮ่วมทำบุญตานศาลาป่าจ๊า ตานเก้าอี้ ตานโต๊ะนะเจ้า แล้วก็เลี้ยงโรงทานในวันนี้ตวย นี่เจ้า บ้านหาดปูด้ายของเฮาเป๋นหมู่บ้านตี้ห่างไก๋ตี้สุดในอำเภอเกาะคานะเจ้า ตั้งอยู่หมู่ตี้ 1 ตำบลนาแซง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ห่างไก๋จากอำเภอเกาะคาก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะเจ้า อันนั้นก็จะเป๋นเมรุตี้เผาศพของประจ๋ำบ้านหาดปูด้ายของเฮานะเจ้า เจ้า คนเฒ่าคนแก่มารอทำบุญใส่บาตร เจิญปี้น้องทุกคนมาร่วมทำบุญทำกุศลตวยกั๋นนะเจ้า ใผชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องน้อยๆ ช่องแสงเดือนบ้านหาดได้ทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไว้เพียงเต้าอี้ก่อน พบกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย